ด้านข้างหลังเราเนี่ยนะภูกระแตนะครับโดยใช้พัฒนา ระบบสูบน้ำจากห้วยบ่อนะครับอ่างห้วยบ่อปรับปรุงห้วยบ่อแล้วก็มาสูบที่ฝายห้วยบ่อซึ่งอยู่ทางด้านเหนือน้ำเนี่ยไปไม่เกิน1 กิโลเมตรนะครับ ครับ และ
กายภาพอยู่
อันเนี้ยปัจจุบันเนี่ยอยู่ในความดูแลของ ตำบลรามราช ตำบลรามราชเป็นผู้บริหารอยู่ อ่างตัวนี้นะครับแต่ได้ไปปรึกษากับชลประทานนครพนม
ครับสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับ
ชลประทานนครพนมก็
หรือว่าสนทชนะครับ
อยู่ เนี่ย อยู่เนี่ย
เตรียมแผนพัฒนาแหล่งน้ำรองรับเขตเศรษฐกิจ
วัน นั้นผมไปที่ออฟฟิศ
พิเศษภาคอีสานครับ
ท่าน
ท่านผู้ชมอยู่ที่บริเวณ
ท่านไม่อยู่ท่านโดด
ไม่อยู่
โดดไปไหน
เชิงสะพานนะครับ มิตรภาพไทยลาวแห่งที่3บริเวณลานแคมปิ้งนะครับ ก็มีดร.สมเกียรตินะครับประจำวงนะครับเลขาธิการสำนักงาน
แต่ทราบว่า คือถ่ายโอนไปแล้วครับนานแล้วแต่ชลประทานเป็นพี่เลี้ยงอยู่
ทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสนทชครับ
นะครับวันนั้นก็ถือว่ายังอยู่ในการดูแลอยู่
เดินทางลงพื้นที่จังหวัดนครพนมครับ ตรงนี้เป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3ครับ
ก็ได้ไปคุยเรื่องของการขุดลอกการยกระดับนะครับซึ่ง
อย่างนี้ก็ต้องให้อบต เสนอโครงการ ใช่ไหม
ครับอันนี้จะชัดกว่านะครับ ขณะนี้เราอยู่ตรงจุดเบอร์2ตรงนี้นะครับ
ครับครับครับ
นี่สะพานนะฮะแล้วก็
พี่นม
อ่างห้วยบ่ออยู่ตรงนี้นะครับพื้นที่ประมาณ1 ตารางกิโลขณะนี้ตื้นเขินนะครับเมื่อเราขุดลอกแล้วเนี่ยยกระดับด้วยเนี่ยจะได้น้ำขึ้นมาอีกประมาณ 1.5 ล้าน
ที่ว่าถ่ายโอนแล้ว
โอนแล้วครับถ่ายโอนแล้ว ครับแต่ว่าตำบลรามราชเนี่ย บริหารอยู่นะครับตัวนี้นะฮะ เราขุดลอกตรงนี้เราก็จะได้น้ำเพิ่มขึ้นนะครับน้ำท่ามันลงมา
เราพาท่านผู้ชมอยู่ที่บริเวณลานแคมปิ้งนะครับ
เยอะนะครับตรงนี้ 20 กว่าล้าน
เชิงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่3ริมฝั่งแม่น้ำโขงอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ
ใช่ครับ 20 กว่าล้าน แต่ว่าเก็บได้ประมาณแค่
ขอบคุณท่านผู้ชม 72 ท่านครับที่สนใจ
2 ล้านเต็มที่นะครับแต่ถ้าเราเพิ่มเป็นสัก3 ล้านมันก็
ติดตามรับชมเรื่องโครงการพัฒนาแหล่งน้ำของ
จะช่วยให้มีน้ำ
สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสนทชนะครับ
มาที่เบอร์ 3
มันมีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องที่ดิน
ที่ดินไม่มีปัญหานะครับเท่าที่ไปประชุมกับชาวบ้านมาด้วยเนี่ยเขาก็อยากให้
เขามีไหมเขามี
ชลประทานขุดลอกไปแล้วครั้งหนึ่งกันเขตไปแล้ว
กันเขตใช่
กันเขตเลยขุดลอกเป็นร่องรอบ
แล้วไง
ขุดไปแล้วครับเมื่
ปี
อปี551 52
ครับ แต่นี้เราคิดของเราคือเราขุดประมาณ 50,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับเพื่อเอาดินเนี่ยมาทำเป็นคันให้ชัดเลย พอทำเป็นคันให้ชัดปุ๊บก็จะรู้แล้ว
ตอนถ่ายโอนแล้วชลประทานไปขุดได้
ใช้งบจังหวัดมั้งครับถ้าอย่างลักษณะนี้จะใช้งบจังหวัดก็ไม่ใช่งบของท่าน
ต่อไปนี้มันมาแล้ว ทีนี้ อันนี้ ดูว่าหนึ่งก็คือท้องถิ่นหรือจังหวัดขอ แต่จังหวัดขออยากถามเรื่องภาคของเขาคือใคร ที่ภาคจังหวัดมันจะส่งประสานว่าใครใช่ไหมออกมาแล้วก็ที่ท้องถิ่นขอท้องถิ่นส่วนท้องถิ่นจะให้ใครทำก็เรื่องของเขาเราไม่รับรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติอย่างเงี้ยขึ้นมาปั๊บเนี่ยถ้านี้สนับสนุนทางเทคนิคก็ว่าไปถ้าเกิดเอาได้นะก็เอาว่ามาเลยถามว่ามีแบบอย่างปัญหาแบบก็แบบก็ว่าไปไม่ได้
ครับ ในโครงการเรามีการสำรวจเราสำรวจภูมิประเทศไปแล้วฮะ
สำรวจไปหมดแล้ว
สำรวจแล้วครับสำรวจจริง
นี่ก็มันก็อย่างนี้ก็มีความพร้อมดิมันก็ลุยได้เลยเดี๋ยวเอาเงินงบประมาณเท่าไหร่
ตรงนี้ประมาณเกือบ100ครับ ครับแล้วที่เราเพราะมันจะมีการปรับปรุงสปินเวย์ตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตรวจสอบว่าสันเขื่อนเราจะยกไหมนะครับเมื่อกี้ที่ท่านปภบอกอยากให้ยกก็ได้คุยอยู่เหมือนกันว่า ต้องดูอีกทีว่ายกได้ไหมนะครับ แล้วก
บรรยากาศสวยงามนะครับริม
็ ตัวนี้ก็มีตัวนี้ที่ใหญ่กว่าตัวนี้
สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3นะครับ
อ่างเก็บน้ำห้วยมุกเค
อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ
ไม่สูงแต่เป็นป่าละแวกนี้แต่เป็นป่า
ปลาอะไรปลาอี
อีแล้วก็เป็น
โอเค
ของปฏิรูปอะฮะ
สปก
สปก
นี่เป็นบรรยากาศนะครับบริเวณเชิงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่3นะครับ
ครับ
สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสนทชนะครับเตรียมแผนพัฒนาแหล่งน้ำรองรับเขตเศรษฐกิจนะครับภาคอีสานนะครับ เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ
ยังไม่มีฮะอันนี้เราคิดกันขึ้นใหม่ๆฮะตัวนี้คิดขึ้นมาใหม่
ที่บริเวณลานแคมปิ้งนะครับ สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับลงพื้นที่ติดตาม
อันนี้คิดขึ้นใหม่ ทำเลดีแล้วก็ปัจจุบันเป็นสวนยางนะครับ
บรรเทาอุทกภัยครับและภัยแล้งวางเป้า
ข้างล่างเป็นนาข้าวพอดีแล้วก็ประชาชนแถวนี้หลับได้น้ำหมด
จุดสำคัญนะครับเพื่อปรับปรุง หนองน้ำเพื่อรองรับเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับใน
ที่จริงสปกไม่ยาก ขอไม่ยากประเด็นคือว่าถ้าเกิดมีแผนขึ้นมาปั๊บเนี่ยคิดว่าสปก
3 จังหวัดนะครับคือ หนองคายนครพนมมุกดาหารนะครับเน้นจัดการน้ำแบบมีส่วนร่วมนะครับ
ออกแบบ ลุยเลยอันนี้ลุยได้ใช่ไหมอันนี้ไปได้
เพื่อ
อันนี้ไปได้
ยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนนะครับ
อ้างเหตุผลว่าตรงนี้เวิร์กอันนี้ไปได้อันนี้ไปได้แต่อันเนี้ย
ดร. สมเกียรตินะครับวงศ์ประจักษ์นะครับเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรแห่งน้ำหรือว่าสนทชนะครับ
ทำเรื่อง ดีแต่ว่ามันไม่
เดินทางลงพื้นที่จังหวัดนครพนมนะครับ
ก็
เพื่อติดตาม
อย่างเงี้ยถ้าเราทำสองอันได้เนี่ยพื้นที่ละแวกนี้ก็เรียกว่า
การดำเนินงานโครงการศึกษา การบรรเทาอุทกภัยและภัย
สบายนี่
สบายเลย
แล้ง
6 ล้านใช่ไหมพี่6 ล้าน6 ล้าน
<coughs> พื้นที่เกษตรและพื้นที่
6 ล้านแต่ว่าน้ำมันลงมาเกือบ10ฮะ
เกือบ10
เศรษฐกิจพิเศษนะครับ จังหวัดนครพนมหนองคายมุกดาหารนะครับ
น้อง 6ล้าน 6 ล้านโอเคอันนี้
โดยที่เลขา
ได้มีเท่าไหร่
สนทช คือดร.สมเกียรติครับลงพื้นที่ตอนนี้อยู่ที่บริเวณ
2 ล้าน นี่
เชิงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่3บ้านห้อมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ
โอเคไปได้ นี่ได้นี่ได้นี่ได้อันนี้ระบบฝาย
สำหรับ
สูบน้ำ
พื้นที่จังหวัดนครพนมนะครับจะมีความต้องการน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคนะครับ
ฝายฮะเป็นฝายปัจจุบัน เพียงแต่ว่าเราไปสูบหน้าฝายแต่ว่าชาวบ้านตรงเนี้ย
92.2 ล้านลูกบาศก์เมตรครับต่อปีครับ
เขาทุกปีเขาอยากให้น้ำมันสูงคือเขาขอให้เรายกระดับสักเมตรหนึ่ง
ภาคการเกษตร 1,405 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี และอุตสาหกรรม
ระดับเก็บกักนะครับตลิ่งสูงมากบริเวณนี้นะครับ
41.7 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีโดยภายในปี
แล้วตรงนี้ไปเอาให้ใคร
2568 ครับ
ตรงนี้ก็จะมี
มีแผนพัฒนาแหล่งน้ำเพิ่มเติมอีก
เขตเศรษฐกิจพิเศษนะ
ตรงนี้คนที่เป็นเจ้าภาพหลักคือก็คือ
34.59 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
ก็คือเจ้าของพื้นที่ตรงนี้
เจ้าของพื้นที่ครับเจ้าของพื้นที่
ที่เอา อันนี้เดิน
ครับ
ระบบมา ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ชลประทานก็ได้อาจจะเป็นของการนิคมอะไรก็แล้วแต่เรื่องว่าไป แต่นี้เป็นการซึ่งต่อไปในอนาคตเขาต้องมีตรงนี้
นี่เป็นบรรยากาศบริเวณตรงนี้นะครับ
แต่ว่า
สุขที่สุดนครพนม
ส่วนการจัดการ ตรงนี้
บริเวณเชิงสะพานมิตรภาพ
ใช่ครับ
ไทยลาวแห่งที่3นะครับ
คือเราทำตัวต้นทุนให้ได้
ที่จังหวัดนครพนมครับบรรยากาศช่วงก่อนใกล้เที่ยงนะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ
มี ส่วนการใช้อยู่ ที่ใช้ก็ว่า ไป
เราเจอพี่หนุ่มนะครับ
ได้
ประชาสัมพันธ์จังหวัดนครพนมครับ ไม่ใช่ประชาสัมพันธ์ครับ
มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเต็มเลยครับ
นี่ครับ มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเต็มนะครับ พี่หนุ่มบอกนะครับ นี่เป็น
มาจากส่วนกลางด้วยนะครับ
กล้องครับนักท่องเที่ยวมาจากส่วนกลางครับ
ไหวดิไม่ไหว
วันนี้สื่อมวลชนสนทช.พาสื่อมวลชนลงพื้นที่นะครับ
นครพนม
ไม่ใช่
รวม 50 ชีวิตนะครับ
เป็นที่แพร่หลายที่
เวลาขอมาเปิดจังหวัด
เดินทางมาจากกรุงเทพด้วยนะครับ
ท้องถิ่น
ตรงนี้ก็
ท้องถิ่นที่อยู่ที่นั่นแล้วเงินตรงนั้นจะทำอะไร
มาจากพื้นที่จังหวัดนครพนมด้วยนะครับ
ก็พื้นที่ท้องถิ่นต้อง
แล้วท้องถิ่นอะไรพื้นที่อะไรขอ
ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่รับชมนะครับที่บริเวณ
ตอนนี้ อบตเขามี เบิกขอตรงได้แล้วเนี่ย
สะพาน
ขอ
อบต
มิตรภาพไทย
ตรงได้แล้ว
ขอตรงพอขอตรงมาปั๊บอบตขอส่วนจะไปให้ใครทำก็เรื่อง
ลาวแห่งที่ 3นะครับ
แต่ชลประทานอาจจะออกหมูออกแบบให้ผู้กำกับให้ก็ได้นะ ถ้าเป็นเร่งด่วนถ้านี่เขาสำรวจไปแล้วก็สามารถที่จะออกเป็นแบบคร่าวๆออกมาได้แล้ว ก็ลุยเข้าไปได้เลย อันนี้ลุยได้อันนี้ปรับปรุงฝายทีนี้ก็ปรับปรุงได้ฝายที่ใครปรับปรุงก็คือท้องถิ่นปรับปรุง
ถึงนะ
อบตแต่ด้วยความร่วมมือของกรมชลอะไรก็ว่าไป
ครับ ครับ
ได้
ชาวบ้านแถวนี้ก็อยาก ได้น้ำและให้สูบสะดวกขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเขาเลยอยากให้ยกระดับ
นี่เขา พวกอบตแล้ว
ผมก็เก็บน้ำได้มากขึ้น ก็ดีนะ
นี่ก็ไปได้ทีนี้อันนี้ออกมาปุ๊บเนี่ย ในรายงานเขาจะเขียนว่าอันนี้โดยใครอันนี้
ใช่
ค่าใช้โดยอบตโดยรายการสนับสนุนทางเทคนิคของใครว่าไปนะเหมือนแผนงานอันนี้เอา65เลยไหม65ออกแบบส่งไปเลยออกแบบแป๊บเดียวจบแล้วของ 65ได้ไหม
ตำบลนาทรายใช่ไหมแห่งที่สองขึ้นกับตำบลนาทราย
มันไปเลย
ตรงไหน
ไปได้
นี่ไงแห่งที่สองจุดที่สอง
ตรงนี้ตำบลนาทราย
หน้าทราย
จุดที่สองนี่ก็อยู่ในเขตอำเภอตำบลนาทรายเนาะ
ตำบลนาทราย
จุดที่หนึ่งนี่เป็นอำเภอตำบลรามราช
ลำราช
ตำบลรามราชครับ
และจุดที่สามนะฮะ
ที่สาม
อยู่ในเขต
อยู่ในเขต
ตรงนี้
เวิร์นพระบาท
อาจสามารถฮะ
อ๋อตำบล
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองคือ
อ๋ออาสามา
ครับ
ตรงจุดที่สามเนี่ยเราอยู่ตรงไหนตอนนี้เราอยู่
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ครับตรงสะพานจุดสองฮะ
โอ้ โอ้เราก็โทษนะเราก็ลงใต้ไปทางนี้
ใช่ใช่ถ้าเบอร์สามนี่อยู่ใต้ไป
เราลงใต้นะครับโทษนะ
ประมาณ3 กิโล
ชี้
ถ้าดูมันอยู่ในผังเขตเลย
ครับ
คือ 3 กิโลมันก็อยู่บ้านท่าควายดิ
นะ
ชื่อบ้านเลย
บ้านไผ่ล้อม
บ้านไผ่ล้อมอ๋อมันก็ต้องอยู่ฝั่งอุ้ยโทษ
มันอยู่ในผังเขต มันอยู่ในเขตเลย
มันก็จะข้ามฝั่งไปนู่นเด้ข้ามฝั่งข้ามถนนไปนู่น
ใช่ใช่ครับ ข้ามถนนฝั่งโน้นครับ
โอ้ครับครับครับ
อันนี้สูบน้ำให้ไปให้อันนี้เป้าหมายคือเอาน้ำเนี่ยบางส่วนที่ออกมาไปสนับสนุนเขตนิคมอุตสาหกรรม
ครับครับครับ
เป้าหมายคือตรงนั้นแต่ว่าการที่จะน้ำมันนี้ได้
ครับ
คือการสูบน้ำเข้ามา
ต้องมีแหล่งน้ำตรงนี้ต้องมีแหล่งน้ำตรงนี้แล้วคนนี้ก็จะได้อานิสงส์อันนี้
ครับ
มันมีอ่าง
อานิสงส์
และตรงนี้ที่อยู่ไกลอันนี้ผมขอถามนะเพื่อเป็นความรู้ว่าตรงตำบลนาทรายนั้นจุดที่สองเนี่ยตรงนี้เก็บน้ำหรือเราดึงน้ำจากนู่นมานี่
หนึ่ง
อันนี้ต้องไปอย่างนี้
ไม่เก็บจากข้างบนดิ
เราเอาน้ำส่งไป
ใช่
ใช่ใช่ครับ
แต่ตรงนี้เปิดพื้นที่เกษตรด้วย
ตรงนี้มันเป็นหุบครับตรงเนี้ยแล้วเราไปกั้น พอกั้นปุ๊บเราก็เก็บน้ำสูงประมาณ10
ครับ
เมตรได้มั้งที่ครับ อ่า
ครับเราพาท่านผู้ชมนะครับ
เรื่องสูง
มาอยู่ยืนบนบริเวณ
รถ 15แล้ววิ่งแล้ว
ใช่ครับ
สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่3นะครับ
หน้าแล้งน้ำมันก็ยังมีอยู่
บ้านฮ่อมตำบลอาสามารถอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ
อ๋อแน่นอน
บริเวณลานแคมปิ้งนะครับ เป็นสะพานที่สวยงามแห่งหนึ่งที่สุดนะครับของประเทศไทยนะครับ
ใช่
ถึงแม้ว่าสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่3ที่บริเวณ จังหวัดบึงกาฬจะก่อสร้างนะครับ แต่ว่าสู้ที่นี่ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมก็ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับ หรือว่าสนทช.นะครับ เตรียมแผนพัฒนาแหล่งน้ำรองรับเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคอีสานนะครับ ก็มาศึกษาดูงานที่บริเวณลานแคมปิ้งนะครับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่3แห่งนี้ครับ
มันได้ดู
ขอบคุณนะครับที่ผู้ชมรับชมมาโดยตลอดแอดมินก็ขอยุติไลฟ์สดเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ